คนฉลาดคือคนที่เรียนรู้จากความคิดของผู้อื่น แต่คนเฉียบแหลมคือคนที่สามารถโน้มน้าวความคิดของคนฉลาดได้ Roland Emmerich คนเก่งมักจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเอง แต่คนฉลาดจะเรียนรู้จากความคิดและความผิดพลาดของผู้อื่น ฉะนั้นแล้ว คุณจงเป็นคนที่พูดให้น้อยและฟังให้มากนะครับ เมื่อไหร่ที่เรากำลังฟังนั่นหมายถึงเรากำลังได้เรียนรู้ การฟังยังช่วยให้เราจับใจความสำคัญและรับรู้ถึงความรู้สึกของผู้พูดได้เป็นอย่างดี และเรายังสามารถต่อยอดแนวคิดต่างๆของผู้คนเหล่านั้นให้กลายมาเป็นสุดยอดไอเดียต่อไปได้ครับ และเรายังสามารถต่อยอดแนวคิดต่างๆของผู้คนเหล่านั้นให้กลายเป็นสุดยอดไอเดียต่อไปได้ครับ ยิ่งกว่าการได้ที่ปรึกษาคือการได้ความคิดที่ผ่านการถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆของพวกเขาให้เราได้รับรู้ แน่นอนว่าการได้คำปรึกษาจากผู้ที่อาบน้ำร้อนมาก่อน ย่อมช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องบางเรื่องได้ดีขึ้นจริงไหมครับ โดยเฉพาะการได้ฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีความชอบใกล้เคียงกับตัวเรา ความคิดเหล่านั้นจะช่วยส่งเสริมเราให้เข้าใกล้เป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ Roland Emmerich ผู้กำกับภาพยนตร์ที่เราหลายๆคนรู้จักกันดีอย่าง Independence Day thirty twelve End of World ten thousand บี ซี The Day After Tomorrow Godzilla Stargate Roland Emmerich ได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่างน่าสนใจ และเขายังได้นำประสบการณ์การทำงานในโลกของภาพยนตร์มาปรับใช้ในชีวิต ด้วยการเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์และโน้มน้าวให้สิ่งที่เขาต้องการด้วยความคิดของผู้คนเหล่านั้นครับ เขาคือผู้กำกับหนังแอคชั่นแนววิทยาศาสตร์ที่เก่งกาจอีกคนหนึ่งของโลกใบนี้ ด้วยความเก่งกาจนี้เองที่ทำให้เขาสามารถเรียกกำกับภาพยนตร์ในแบบที่ตัวเขาเองต้องการอยากทำได้ครับ ด้วยการโน้มน้าวให้นักลงทุนสนใจในแนวคิดของเขา จนสามารถก่อตั้งสตูดิโอและกลายเป็นผู้กำกับโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์และนักเขียนบทที่มีค่าตัวรวมกว่า สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าไม่ใช่แค่การลงมือทำเท่านั้นที่ทำให้ Roland Emmerich ประสบความสำเร็จ แต่การเป็นนักฟังที่ดีของเขา มันช่วยให้ตัวเขารับรู้ถึงทัศนคติ ความเชื่อหรือค่านิยมต่างๆ ด้วยกลวิธีที่มันเหมาะสม จนก่อให้เกิดการยอมรับจากผู้ฟัง จนก่อให้เกิดการยอมรับ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การประจักษ์ถึงคุณค่า และสามารถตอบสนองความต้องการของเขาได้อย่างสำเร็จผลนั่นเอง เรารู้หรือไม่ครับว่า กว่าที่ Roland Emmerich จะกลายเป็นคนที่เฉียบแหลมได้อย่างทุกวันนี้นั้น เขาต้องผ่านการพบเจอผู้คนมานับไม่ถ้วน พบเจอคำปฏิเสธมามากมาย จนสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกที่ดีและไม่ดีได้ ด้วยคำพูดของเขาที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ แฝงไปด้วยคุณค่าและความหมาย จนทำให้ผู้ฟังนึกภาพคล้อยตามได้ และแน่นอนว่าการตัดสินใจที่เฉียบขาดก็เป็นเรื่องสำคัญที่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ครับ และเขายังต้องทำให้ผู้ฟังเกิดความมั่นใจ และเกิดความเชื่อมั่นว่าความคิดที่เขานำเสนอออกไปนั้นจะพาพวกเขาไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้ในที่สุด แม้ว่าการตัดสินใจในบางครั้งของเขาจะไม่ถูกต้องก็ตาม แต่เขาก็มักจะสามารถพลิกปัญหาที่ประสบให้กลายเป็นโอกาสได้อยู่บ่อยครั้ง และสนุกกับการแก้ไขสถานการณ์ที่คับขันด้วยความเด็ดขาดนี้เอง จึงทำให้ชายผู้ที่มีนามว่า Roland Emmerich เป็นคนที่เฉียบแหลม และคนที่เฉียบแหลมนี่แหละคือคนที่แข็งแกร่ง และเป็นอันดับหนึ่งท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ครับ คนฉลาดคือคนที่เรียนรู้จากความคิดของผู้อื่น แต่คนเฉียบแหลมคือคนที่สามารถโน้มน้าวความคิดของคนฉลาดได้ Roland Emmerich จงอย่ายอมแพ้ ผมจะคอยเป็นกำลังใจให้แก่ชีวิตเราทุกคนนะครับ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับเรา ได้โปรดตอบแทนผมด้วยการแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับคนที่เรารัก เพราะผมเชื่อครับว่าการที่เราได้แบ่งปันส่งต่อสิ่งดีๆ จะช่วยให้ผู้คนรอบข้างและสังคมรอบตัวเราดีขึ้นได้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Richman ในทุกๆช่องทางแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage Instagram Blockdit TikTok รวมถึง ไลน์ Official Account ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดบทเรียนชีวิตดีๆ ที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับเราอีกในครั้งหน้าครับ ฝากไว้เป็นบทเรียนชีวิตแก่เราทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ ผมชารีฟ วัยรุ่นร้อยล้าน ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันที่ความสำเร็จครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ